เซนจอรูแค่นั้นเอง
กล้าบอก
ให้เขาทำเอง
หาปากกาเนี่ยแหละปากกา
เออเดี๋ยวได้ประกาศ ให้เขาทำเองเขา ไหนตลับเมตร เออถ่ายเข้าไปรูปนะไม่ได้ล็อกสาการดิ
เดี๋ยวก็ดูก่อน
อืม สองเซน เป็นครึ่งก็ได้
แล้วมันยัดเข้าไปขนาดไหน
สิบเซนเข้ามาข้างในสิบเซน นั่นเอง
อืม
ตัวนี้แหละไอไอตัวนี้แหละเลื่อนเข้าเลื่อนออกตัวนี้แหละตัวนี้แหละเลื่อนเข้าแมทตัวตัวเลื่อนแมทอ่ะ
อืม
ตัวตัวเลื่อนให้แมทอ่ะ ตัวนี้แหละทำหน้าที่
ไม่ได้ค่อย
ก็เลื่อนเข้าเลื่อนออก
แล้วมีมีอีกอันหนึ่งไหมล่ะ
ฮะ
อันเนี้ยมีอีกอันหนึ่งไหมพี่
ตัวเล็กนี่ก็ได้
บอก
ตัวใหญ่นี่ก็ได้ตัวนี้ก็ได้เล็กนี่ก็ได้เล็กก็ยาวนิดหนึ่ง
เอออันเล็กอันเล็กดีกว่า
แต่ตัวใหญ่มันก็ มันจะขยับออกมาสั้นเหมือนตัวนี้
มันก็ แต่มันมันได้นิดเดียว แต่สิบเซนอันนี้ก็ได้ตัวเดียว ได้อยู่
นี่ได้ตัวเดียวนี่ไงตัวนี้ก็ได้ นี่นะนั่นได้แล้วนะ
อืม